ย้อนไปเมื่อสมัยตอนที่ผมกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ๆ ตอนนั้นผมต้องการทำธุรกิจร้านคาแคร์เพื่อเป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่ง ก็พอดีว่าพ่อของผมท่านมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขตชุมชนเท่าไหร่นัก พ่อท่านก็เลยยกที่ดินแปลงนั้นให้ผมทำร้านคาแคร์ มันจะได้ช่วยลดต้นทุนไม่ต้องไปเสียเงินเช่าที่ทำร้าน พ่อบอกว่า ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินมรดกที่พ่อได้รับมาจากปู่ และคุณปู่ท่านก็ได้รับมาจากคุณปู่ทวดอีกทอดหนึ่ง เดิมทีแล้วที่ทางแถวนั้นมีแต่ป่าไผ่เป็นเรือกสวนไร่นาไม่คิดว่าความเจริญจะเข้ามาถึงด้วยซ้ำแต่พอมาถึงรุ่นของผมที่ดินแปลงนี้กลับอยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชน และก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากมายนัก เมื่อเห็นว่าทุกอย่างลงตัวแล้วผมก็เริ่มต้นลงมือทำร้านคาแคร์อย่างที่ตั้งใจไว้ ตอนที่ต้องไปสะสางที่ดินแปลงนั้น ผมต้องจ้างรถแบ็คโฮมารื้อขุดถอนรากถอนโคนป่าไผ่ออกอยู่3 วันกว่าที่ดินจะพร้อมใช้งาน เพราะอย่างที่บอกที่ดินแถบนั้นเมื่อก่อนนั้นเป็นป่าไผ่ ซึ่งต่างจากปัจจุบันที่บริเวณรอบๆกลายเป็นที่ดินว่างเปล่า เป็นบ้านเรือนผู้คนและอาคารพาณิชย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ที่ดินแปลงของผมนี่แหละที่ยังเป็นป่าไผ่ มันมีเรื่องราวชวนให้ขนหัวลุกเกิดขึ้น เมื่อตอนที่ผมไปสำรวจที่ดินในครั้งแรก วันนั้นผมเดินทางไปกับพ่อแม่ พวกเราไปถึงตอนช่วงเวลาประมาณ4 โมงเกือบจะ5 โมงเย็นแล้ว ผมก็จอดรถไว้ริมถนนด้านหน้าที่ดินของเรา แล้วเรา3 คนพ่อแม่ลูกก็เดินสำรวจอยู่รอบๆแค่ด้านนอก คือที่แปลงนี้มันค่อนข้างรกเพราะถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ไม่มีใครมาสนใจใยดีเลย เว้นแต่ตอนที่เขามาติดต่อเพื่อจะรังวัดที่ดินเท่านั้นถึงจะมีคนมาดู เพราะงั้นเราก็เลยกลัวว่าจะมีสัตว์มีพิษมาอาศัยอยู่ก็เลยไม่กล้าเข้าไปข้างใน แค่ไปดูให้พอรู้ว่าเป็นที่ดินแปลงนี้นะ ตอนนี้สภาพมันเป็นอย่างนี้นะ อะไรทำนองนั้น จะได้วางแผนกันว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ พอเดินดูรอบๆเสร็จแล้วเราก็ชวนกันกลับบ้าน จังหวะที่กำลังจะขึ้นรถ แม่ของผมดันได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้ แม่ก็เลยหยุดยืนฟัง ผมเห็นว่าผิดสังเกตที่แม่ไม่ยอมขึ้นรถสักที ผมก็เลยถามแม่ไปว่ามีอะไรหรือเปล่า แม่ก็เลยถามผมกับพ่อว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ไหม ผมกับพ่อก็เงียบเพื่อพยายามตั้งใจฟัง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร แม่ก็เลยบอกว่าเสียงมันดังมาจากในป่าไผ่ ตอนนั้นผมเข้าใจดีว่า สิ่งที่แม่เป็นกังวลคือแม่กลัวว่าจะมีใครเอาเด็กทารกมาทิ้งไว้ เหมือนที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆและเพื่อความสบายใจของแม่จากที่พวกเราไม่อยากเดินเข้าไปก็ต้องได้เข้าไปดู คือวันนั้นตั้งใจจะไปดูที่ดินก็เลยเอารถกระบะขนจอบเสียมมีดพระ ผมถือจอบพ่อถือมีดพระ แม่ถือเสียม เราสามคนพ่อแม่ลูกถืออาวุธครบมือเดินเข้าไปในที่ดินรกร้างที่เต็มไปด้วยต้นไผ่เพื่อไปตามหาที่มาของเสียงที่แม่ได้ยิน อ๋อ ต้องบอกก่อนว่าบริเวณที่ติดกับที่ดินของเรานั้นไม่มีบ้านคนเลย เพราะงั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเสียงลูกบ้านไหนร้องไห้งอแง ในระหว่างที่พวกเราเดินตามหาเสียงร้องของเด็กทารก เชื่อไหมว่า พ่อกับผมไม่ได้ยินเสียงที่แม่ว่าเลย มีแม่คนเดียวเท่านั้นที่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังอยู่ตลอด นั่นแหละคือเรื่องแปลกเรื่องแรก เราเดินเข้าไปได้ไม่ไกลแม่ก็พูดขึ้นมาว่า เหมือนแม่ได้ยินเสียงเด็กร้องมากกว่าหนึ่งคน แล้วเราสามคนพ่อแม่ลูกก็มองหน้ากันเพราะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติครั้งที่สอง เราเดินไปต่ออีกแค่ไม่ถึง29พ่อก็สะกิดให้แม่กับผมหยุดเดิน แล้วพ่อก็ชี้ให้พวกเราดูอะไรบางอย่างที่วางเกลื่อนอยู่บนพื้นข้างๆกอไผ่ขนาดใหญ่กอหนึ่ง ผมเห็นข้าวของเครื่องใช้ของเด็กอ่อนถูกวางทิ้งเอาไว้ พวกเรารีบเดินบึ่งเข้าไปดูทันที ข้าวของเครื่องใช้พวกนั้นมันมีทั้งเก่าและใหม่ เก่าจนขนาดที่ว่าขวดนมขึ้นรอยร้าวของพลาสติกที่ผ่านแดดผ่านฝนมาไม่น้อย และใหม่แบบชนิดที่ว่าฝุ่นยังไม่จับ ดูแล้วเหมือนจะถูกนำมาทิ้งไว้ได้ไม่กี่วัน และที่ทำให้มันน่ากลัวมากก็คือร่องรอยธูปเทียนด้ายสายสิญจน์ที่ดูเหมือนว่าบริเวณนี้มีการทำพิธีอะไรบางอย่าง มันทำให้ผมพอจะรู้แล้วว่าแม่ไม่ได้หูแว่วหรือหูฝาด แต่สิ่งที่แม่ได้ยินนั้นมันสำหรับคนที่มีสัมผัสพิเศษแบบแม่เท่านั้นถึงจะรับรู้ได้ พอพวกเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเสียงที่แม่ได้ยินไม่น่าจะใช่เสียงของเด็กทารกที่ยังมีชีวิตอยู่ และบริเวณนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ เราสามคนก็ตัดสินใจเดินกลับออกมา คืนนั้นผมก็ดันเก็บเอาไปฝัน ผมฝันว่าได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้กระจองงอแง ผมยืนอยู่ในที่มืดคนเดียว มันทำให้ผมใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ผมไม่กล้าขยับตัวเดินไปไหนเลย ได้แต่ยืนหันซ้ายหันขวามองหาเจ้าของเสียงร้องไห้นั้น แล้วผมก็หันไปเจอกับเด็กทารกประมาณ 4-5 คนร้องไห้อยู่ มีเด็กคนหนึ่งลุกขึ้น แล้วค่อยๆคลานเข้ามาหาผม ผมย่อตัวลงนั่งเพื่อจะอุ้มเด็กคนนั้นมาปลอบ แต่พอเด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นมา ผมก็เห็นว่าเบ้าตาของเขากลวงโบไม่มีลูกตา แล้วอยู่ๆก็มีน้ำตาสีแดงเหมือนเลือดไหลออกมาจากเบ้าตา ผมตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แต่เสียงร้องไห้ของเด็กทารกยังคงดังก้องอยู่ในหัวของผม พอตั้งสติได้ ผมก็คิดปลอบใจตัวเองว่าผมคงเก็บเรื่องที่ไปเจอมาเมื่อเย็นนี้เอามาฝันเป็นตุเป็นตะ แล้วผมก็นอนต่อ แต่พยายามข่มตานอนยังไงก็นอนไม่หลับ จนผมได้ยินเสียงเปิดประตูห้องนอนของพ่อกับแม่ดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงเปิดสวิตช์ไฟ ผมเลยลุกจากที่นอนออกไปดูว่าใครตื่นแล้ว ก็เห็นว่าเป็นแม่กำลังจะเดินลงไปที่ชั้นล่าง แม่เห็นผมเปิดประตูห้องออกมาตั้งแต่ฟ้าเริ่มสางก็แปลกใจ ผมก็เลยเล่าเรื่องความฝันเมื่อคืนให้แม่ฟัง เช้าวันนั้นแม่ก็เลยพาผมไปใส่บาตรเพื่อความสบายใจ ในช่วงสายๆพวกเราสามคนพ่อแม่ลูกพากันไปหาพระที่วัดแถวแถวบ้านเรานั่นแหละเพื่อไปปรึกษาท่านเรื่องที่เราไปเจอมาเมื่อวานนี้ คือเราต้องการใช้ที่ดินแปลงนั้นทำธุรกิจ พอมาเจออะไรแบบนี้มันจึงทำให้เราไม่สบายใจ กลัวว่าจะมีผลกระทบกับธุรกิจของเรา พระท่านก็เลยแนะนำให้เราไปคุยกับสัปเหร่อ เพราะสัปเหร่อแกมีวิชาอาคมในทางนี้ เราก็เลยขับรถไปที่บ้านของสัปเหร่อ ซึ่งบ้านแกก็อยู่หลังวัด สัปเหร่อคนนี้ชื่อว่าลุงมนัส แกเป็นสัปเหร่อต่อจากพ่อของแก ว่ากันว่าลุงมนัสเคยไปเรียนวิชาคุณไสยมนต์ดำ ซึ่งเรียนมาจากหมอผีเขมร แต่ว่าแกไม่ได้เก็บตัวเงียบเป็นหมอผีรับทำของ หรือบ้านมืดลึกลับน่ากลัวอะไรแบบในหนังแกก็ใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนคนทั่วไป และลูกสาวแกก็เป็นพยาบาลด้วยซ้ำ พอเราเล่าเรื่องที่ไปเจอมาให้ลุงมนัสฟัง แกก็บอกว่าน่าจะเป็นการเอาศพเด็กทารกที่ตายจากการถูกทำแท้งไปฝัง และทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้ เพราะมันมีความเชื่อที่ว่า ถ้าเอาศพเด็กทารกที่ตายจากการทำแท้งไปฝังโดยการเอาไปฝังที่ป่าไผ่จะทำให้สะกดวิญญาณได้ดีวิญญาณจะหาทางกลับบ้านไม่เจอ ถึงจะอาฆาตแค้นยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ แต่วิญญาณของเด็กทารกเหล่านั้นจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดเพราะถูกกักขังเอาไว้ พอผมได้ฟังก็รู้สึกขนหัวลุกและหดหู่ใจอยู่ไม่น้อย ลุงมนัสเองก็ยินดีที่จะช่วยพวกเราไปปลดปล่อยดวงวิญญาณเหล่านั้นให้ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี พ่อก็เลยให้คนงานที่เราว่าจ้างไปขุดต้นไผ่เพื่อปรับที่ดินให้ไปทำงานก่อนกำหนดเพื่อไปเปิดทางไม่ให้รกมาก ใช้เวลาแค่วันเดียวบริเวณด้านหน้าก็โล่งแล้ว คนงานมีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่า ตลอดระยะเวลาที่ทำงานจะได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้อยู่เป็นระยะระยะ จนคนงานต้องหยุดตามหาเสียงเด็กเพราะกลัวว่าจะมีคนเอาเด็กทารกมาทิ้งไว้ แล้วเด็กจะได้รับอันตราย แต่ก็ช่วยกันหายังไงก็หาไม่เจอ จนคนงานพากันไปเห็นเหมือนกับที่พวกผมเห็นนั่นแหละถึงได้เข้าใจว่า เสียงเด็กร้องไห้ที่ได้ยินนั้นมันมาจากไหน ที่ยิ่งไปกว่านั้นมีคนงานเล่าว่าเห็นเด็กเล็กๆคลานอยู่แถวนั้น ด้วยความตกใจก็เลยเดินตามไปดู คือจะไปอุ้มหนีจากบริเวณนั้นและตามหาว่าเป็นลูกใคร แต่เมื่อเดินตามไปเรื่อยๆอยู่ๆเด็กทารกคนนั้นก็คลานทะลุหายเข้าไปในกอไผ่ เล่นเอาคนงานขนหัวลุกวิ่งหนีมาอย่างรวดเร็วเพราะถูกผีหลอกกลางวันแสกๆ หลังจากพื้นที่ด้านหน้าถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ผมก็พาลุงมนัสมาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณเด็กทารก ทันทีที่ลุงมนัสก้าวลงจากรถ ไม่รู้ว่าลมมาจากไหนพัดหอบเอาใบไผ่ที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นหมุนขึ้นอย่างกับเป็นพายุหมุนเล็กๆจากที่แดดจ้าก็ถูกก้อนเมฆบดบังหมด มันเหมือนกับฉากในหนังผีเวลาที่คนมีวิชาอาคมมาจะปราบผีอะไรแบบนั้นเลย ลุงมนัสให้หลานชายของแกที่มาด้วย เก็บเอาข้าวของเครื่องใช้ของเด็กอ่อนที่วางอยู่ตามพื้น ใส่ในถุงพลาสติกที่เตรียมมา ผมเองก็ไปช่วยเก็บด้วย แกให้พ่อซึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของที่ดินจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง จากนั้นลุงมนัสก็เริ่มทำพิธี ซึ่งขั้นตอนอะไรยังไงผมไม่ขอกล่าวถึง แต่เราขุดเอาโครงกระดูกเด็กทารกมาได้3โครงกระดูก และมีชิ้นเนื้อที่แห้งลักษณะเหมือนเป็นก้อนเนื้ออยู่ในห่อผ้าอีก2ชิ้นห่อใส่ผ้ายันผืนใหญ่กลับไปที่วัดเพื่อเอาไปทำพิธีฌาปนกิจส่งดวงวิญญาณ และลุงมนัสยังบอกอีกว่ามีดวงวิญญาณเด็กทารกที่ถูกกักขังเอาไว้ทั้งหมด5ตน หลังจากทำพิธีจนเสร็จทุกอย่างแล้วพวกเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก คิดว่าคงจะไม่มีอะไรแล้ว ก็ทำการถางปรับที่ดินเพื่อทำร้านคาแคร์ตามที่ได้วางแผนเอาไว้ ทุกอย่างเป็นปกติมาก จนกระทั่งคาแคร์สร้างเสร็จ ผมในฐานะที่เป็นเจ้าของคาแคร์ก็ย้ายข้าวย้ายของมานอนเฝ้าด้วยตัวเองเพราะตอนนั้นมีลูกน้องแค่2คน และลูกน้องจะมาทำงานเฉพาะเวลากลางวัน ผมพาเจ้าโดหมาพันธุ์อัลเซเชียนมาอยู่ด้วย เพื่อให้เป็นเวรยามในเวลากลางคืน ใน2คืนแรกทุกอย่างก็ปกติเจ้าโดมันก็เห่าหอนบ้างตามภาษา ผมคิดว่ามันคงรู้สึกแปลกที่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอมาคืนที่3เจ้าโดมันหอนลากยาวแบบโหยหวนไม่ยอมหยุด จนผมรู้สึกตัว ผมก็เลยจะไปเปิดประตูเรียกมันเข้ามาในออฟฟิศ เพราะเสียงหอนของมันมันทำให้ผมนอนไม่หลับ จังหวะที่ผมกำลังชะโงกหน้าออกไปเรียกเจ้าโด ผมก็เห็นว่ามีคนยืนอยู่บนกองอิฐ ซึ่งเป็นอิฐที่เหลือจากการก่อสร้าง ผมนี่ใจหล่นลงไปอยู่ที่พื้นแล้ว เพราะว่าเจ้าโดมันยืนหันหน้าไปหอนอยู่ตรงนั้น พอผมมองไปดีๆก็เห็นว่าคนคนนั้นเป็นผู้หญิงผมมวยเป็นกระจุก ผมก็เลยนึกโมโหใครที่ไหนเข้ามาในพื้นที่ส่วนบุคคลตอนนี้ ผมจึงเดินดุ่มๆเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น กะจะไปถามว่ามาทำอะไร พอผมเดินเข้าไปใกล้เจ้าโดมันก็หยุดหอนแล้วนั่งลง ผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามายิ้มให้ผม ผมรู้สึกคุ้นหน้าเธอมาก เหมือนผมเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้เอ่ยปากถามอะไรเลย ผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาของผม ผมมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่คนแน่นอน ผมจึงรีบวิ่งหนีกลับเข้ามาในออฟฟิศและโทรหาพ่อทันที พ่อก็รีบบึ่งมาหาผมกลางดึกเพื่อมารับผมกลับบ้าน พอกลับไปถึงบ้านผมกับพ่อก็พากันไปหาแม่ในห้องพระ ซึ่งแม่กำลังจัดเตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้ผม คือตอนนั้นพ่อกับแม่เป็นกังวลว่าจะมีดวงวิญญาณที่ไม่ดีอยู่ที่นั่นอีก กลัวว่าเขาจะตามผมมาอีกเหมือนตอนที่ผมฝันถึงดวงวิญญาณเด็กทารก ก็เลยให้ผมนอนในห้องพระ แต่พอผมเข้าไปในห้องพระ ซึ่งผมไม่ได้เข้าไปนานมากแล้ว ผมก็ขนลุกและช็อกจนแทบพูดไม่ออก ผมรู้แล้วว่าผีผู้หญิงที่ผมเห็นนั้นเป็นใคร ผมชี้ไปที่รูปของย่าทวดที่ตั้งอยู่ข้างๆรูปของปู่ทวด ผมบอกพ่อกับแม่ว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่ผมเห็นมายืนยิ้มให้ผม สรุปแล้วคงเป็นย่าทวดที่มาสอดส่องดูแลว่าใครมาทำอะไรในที่ดินที่เคยเป็นสมบัติของท่าน พอเห็นว่าเป็นผมท่านก็เลยยิ้มให้ และตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยไปนอนที่ออฟฟิศอีกเลย ผมปิดรับลูกค้าตั้งแต่ 4 โมงเย็นเพื่อที่จะได้ไม่ต้องปิดร้านค่ำมืด ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเฝ้าร้านตอนกลางคืนแต่ของที่ร้านก็ไม่เคยหายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว คงเป็นเพราะว่าที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินมรดก จึงมีคนคอยดูแลให้เป็นอย่างดี และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากคุณกรณ์ครับ ถ้าหากได้ฟังเรื่องนี้จบแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ